แม่มาแล้วค่ะวันนี้นะคะ ก็จะนอนแล้วแต่ว่าก็จะมาร์กหน้าก่อนนะคะ นี่เลยเป็นมาร์กหน้าของ banobagi นะคะ อันนี้มีทั้งหมด4สีนะ ไปตามมา4สี คือโดยปกติอาจจะใช้สีชมพูเป็นหลักเพราะว่าสำหรับคนที่เป็นสิวใช่ไหมก็จะใช้สีชมพูแต่อันนี้เนี่ยเอามาเพิ่มนะคะ ก็เป็นสีที่แบบว่าเขาใช้กันเยอะมากนะคะสำหรับตัวที่เป็นสีม่วงนี้นะคะ อันนี้คือสีม่วงเนาะอันนี้เขาจะช่วยให้ผิวเรียบเนียนนุ่มแข็งแรงนะคะ แล้วก็ผิวใส glow นะคะ สีม่วงตัวนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีเหลือง สีเหลืองก็คือจะ up ผิวให้ bright กระจ่างใสนะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เลยเนี่ยเป็นตัวดังของเขานะคะ เป็นมาร์คแบบสูตรคาเฟอีนนะทุกคน อันนี้ก็คือช่วยฟื้นฟูนะคะ ผิวดำคล้ำนะคะ แล้วก็ขอบตาดำนะตัวนี้เนี่ยใช้ตัวนี้ได้เลยใครที่แบบรู้สึกว่าหน้าหมองคล้ำนะคะ ขอบตาดำนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยใช้ตัวนี้มาร์กได้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นมาร์คสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ เป็นมาร์คสูตรสิวเนี่ยก็คือโดยปกติเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลักเนาะ ก็คือเป็นมาร์คก็คือ sleeping mask นะคะ มาร์คเสร็จแล้วก็นอนได้เลยเนาะ ไม่ต้องล้างออกนะ เดี๋ยววันนี้จะเลือกตัวนี้ดีกว่า เอาตัวนี้เป็นสูตรคาเฟอีนนะ เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้เพราะว่าอยากจะบำรุงผิว เพราะว่ารู้สึกว่านอนน้อยขอบตาดำก็เดี๋ยวเอาตัวนี้มาบำรุงกันวันนี้ ลอง เป็นสูตรคาเฟอีนที่แบบ มันดังมากนะทุกคน ตัวนี้เห็นในต่อเขาใช้กัน แล้วก็เป็นสูตรของคุณหมอนะตัวนี้นะเนี่ย เขาอ่ะจริงๆอ่ะเขาบอกให้ใช้2ข้อนิ้วนะ ก็คือ sleeping mask ต้องใช้เยอะๆนะ เพราะว่ามาร์กหน้าก่อนนอน ต้องให้หน้าแบบชุ่มชื้นเลยต้องใช้เยอะๆนี่ มาร์คเข้าไป อ่อนโยนต่อผิวนะคะ ไม่ทำให้เกิดอาการแพ้นะ อันนี้ทาหลังจากที่ทาบำรุงเสร็จแล้วนะคะ ก็คือทาตัวนี้แล้วก็จะได้นอนได้เลย ไม่มีกลิ่นนะ กลิ่นก็คือแบบเป็น sleeping mask ปกติธรรมดา นี่มาเสร็จแล้ว ลงไปคอได้เลย เสร็จแล้วตอนนี้ก็คือเหมือนคนแบบนอนน้อยตลอดเวลานะขอบตาดำตลอดเวลานะเนี่ยเอาไปมา2ข้อนิ้วนะคะ อันนี้นะก็คือต้องหมาให้ชุ่มๆนะ ผิวหน้าจะได้แบบอิ่มฟู ตื่นมาตอนเช้าคืออิ่มฟู นี่ คือคนที่อยากแบบว่าให้ผิวหน้าแข็งแรงนะ แนะนำว่า ให้มาร์กหน้าบ่อยๆ เข้าใจไหมจ๊ะอาร์ตี้ เดี๋ยวเพิ่มตรงนี้อีกหน่อยนึง ผิวหน้าจะได้แบบกระจ่างใสนะคะ เงยหน้าหน่อยจ้า เสร็จแล้ววันนี้เรามาร์กหน้ากันเสร็จแล้วนะคะ นี่เลยใครอยากได้สูตรไหนก็เลือกเอานะจ๊ะ มีหลายสูตรให้เลือกเลย หรือว่าใครอยากได้ทั้ง4สูตรก็ในตะกร้าจ้า